มีข่าวลือนะคะว่า YG ค่ะจะปล่อยโซโล่ของลิซ่าออกมาในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ แถมก็จะมีการเดบิวต์ค่ะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะในเดือนกรกฎาคมอีกด้วย คุณพระนี่ YG ร้อนเงินหรืออะไรคะเนี่ยทำไมนะคะตารางมันถึงได้ดูแน่นๆนะคะดูติดๆกันขนาดนี้คะ เอาจริงๆเนี่ยตอนแรกที่เห็นตารางนี้นะที่เขาลือๆกันนะตอนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เห็นโปสเตอร์นะคะ teaser โซโล่ของโรเซ่ออกมานะ แต่สุดท้ายเนี่ยอยู่ๆค่ะเมื่อคืนนี้4 ทุ่มนะคะโปสเตอร์ของโรเซ่ก็โผล่ออกมานะคะทำให้ตอนนี้ค่ะตารางนี้นะสำหรับแอดก็ขอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันนะ 50-50 แล้วกันค่ะเพราะว่าอะไรอะไรนะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็เป็นได้นะคะ ก็ดูจากตรงนี้นะคะเดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างแน่นเชียวค่ะก็ต้นเดือนมีไอคอนปล่อยซิงเกิล comeback นะคะแล้วก็กลางเดือนก็มีโซโล่ของโรเซ่ค่ะแล้วก็ปลายเดือนก็จะมีเทเชอร์ด้วยนะคะ ส่วนเดือนเมษายนเนี่ยเห็นว่าจะมี Big Bang Comeback นะคะครั้งแรกในรอบ 6 ปีอีกต่างหากค่ะโอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะแล้วก็พฤษภาคมจะมีโซโล่ของลิซ่านะคะแล้วก็มิถุนายนค่ะ Blackpink จะ comeback นะคะแล้วก็กรกฎาคมค่ะจะมีการเดบิวต์นะคะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่อีกด้วย ก็ถ้าจากตามนี้บางคนเขาก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันค่ะเพราะว่ารายการ Youth With You Season 3 นะคะที่น้องลิซ่าไปเป็น mentor เนี่ยก็อาจจะจบพอดีนะคะก่อนที่โซโล่ของเธอจะมาซึ่งมันก็จะเท่ากับว่าพอโซโล่มามันก็จะได้ไปต่อกระแสนะคะของเธอในจีนอีกด้วยค่ะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยเดือนมีนาคมมันจะไม่แน่นไปสำหรับโรเซ่หรอเพราะว่า ต้นเดือนก็มีของไอคอนนะคะกลางเดือนก็เป็นโซโล่ของโรเซ่แล้วก็ปลายเดือนนะคะก็มีซึงยูอีกอะไรแบบนี้ค่ะก็เท่ากับว่าแต่ละคนเนี่ยห่างกันแค่คนละ2 อาทิตย์เท่านั้นเองนะคะมันจะโอเคหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าเป็นตามนี้นะเท่ากับว่าเดือน3ได้เห็นโซโล่ของโรเซ่เดือน5ได้เห็นโซโล่ของลิซ่าเดือน6งานวงกลับมานะคะ comeback ค่ะถ้าแบบนี้ต้องบอกว่า3 5 6โอ้แทบจะทุกเดือนเลยนะคะก็มีเซอร์ไพรส์มีอะไรให้มาเราได้มาติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ลองมาคิดวิเคราะห์กันดูแล้วกันค่ะว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะคะกับข่าวลือข่าวนี้ค่ะที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะอันนี้ข่าวลือมันเกิดขึ้นก่อนที่โปสเตอร์ของโรเซ่จะออกมานะคะก็สำหรับแอดก็ขอ 50-50 แล้วกันนะเท่าที่ดูก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกค่ะมันไม่มีทัวร์อะไรนะคะ YG ก็อาจจะมา เอางานเพลงมาให้เราได้ดูแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ค่ะก็ย้ำว่าตรงนี้นะคะว่ายังเป็นข่าวลืออยู่นะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า